สวัสดีค่ะท่านผู้ชมชาวไทยทั่วโลกวันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันรีวิวของค่ะท่านผู้ชม วันนี้ก็ได้ของมาค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะท่านผู้ชมวันนี้ก็ มารีวิววันอังคารค่ะ ก็วันรีวิวของก็มาถึงแล้วนะคะท่านผู้ชมวันเราก็ไปซื้อของที่ ไปสามตลาดนะคะเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาอากาศก็ค่อนข้างจะ ร้อนหรือเปล่านะร้อนอยู่ค่ะท่านผู้ชมร้อนๆนะคะร้อนร้อนนิดหน่อยเนาะร้อนอยู่ แต่ก็ มีหนาวหนาวตอนเช้านะคะท่านผู้ชมดิฉันก็ไปสติ๊กนี่นะคะไม่ได้ไปเมืองยอร์กแล้วก็ไปท็อกซี่แฮมเวล3ตลาดเนาะเราก็มาดูกันเลยค่ะท่านผู้ชมว่าได้อะไรมาบ้างเนาะอันดับแรกก็จะเป็นหินดีกว่านะคะท่านผู้ชม ฉันเพิ่งรีวิวช่องภาษาอีสานเสร็จไปเมื่อสักครู่นะคะถ้าใครชอบฟังภาษาอีสานก็สามารถเข้าไปดูได้นะคะในช่องสุพรรณ in UK นะคะก็จะมีวิดีโอหลากหลายให้ได้รับชมกันนะคะท่านผู้ชมอันดับแรกต้องขออภัยด้วยนะคะอันนี้มารีวิวให้ได้รับชมก่อนนะคะว่าที่ประเทศอังกฤษเขามีแบบนี้ขายแต่ว่าดิฉันไม่ได้ขายออนไลน์นะคะเพราะว่า มีเหตุผลเฉพาะตัวหลายอย่างนะคะที่ไม่ได้ขายนะคะ เอาละค่ะเราก็มาดูกันเลยเนาะอันดับแรกก็เป็นหินนะคะเป็น amethyst นะคะท่านผู้ชม Amethyst นะคะที่ถ้าคนไทยก็จะเรียก amethyst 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 นะคะที่นี่เขาเรียกเนาะ amethyst amethyst ก็ได้นะ amethyst 50p ค่ะท่านผู้ชมก็ประมาณ20 บาทเนาะก็เอามาขายประมาณ3ปอนด์เนาะอันนี้ 50p นะคะ 50p ก็เป็นครึ่งของ1ปอนด์นะคะท่านผู้ชม1ปอนด์มี 100p นะคะหรือ100เพนนะคะ อันนี้เป็น 50p เนาะอันละ 50p ต่อมาก็จะเป็น สร้อย หินนะคะท่านผู้ชม อันนี้สร้อยหินสามีดิฉันซื้อมานะคะดิฉันไม่ทราบราคานะคะ ก็ประมาณนี้เนาะเป็นสร้อยหิน สวยมากนะคะท่านผู้ชม เนี่ยเป็นหินเขาออกแบบมาค่อนข้างสวย ต่อมาก็เป็นอันนี้เป็น smoky quartz นะคะท่านผู้ชม ก็คือเป็นสร้อยหินนะคะปกติแล้วดิฉันก็จะไม่ค่อยเห็นควอตซ์ที่มันใหญ่ขนาดนี้นะคะปกติแล้วก็จะเป็น หัวแหวนหัวสร้อยหัวจี้อะไรอย่างนี้นะคะแต่ว่าเป็นสร้อยทั้ง เส้นอย่างเงี้ยเป็น ครั้งแรกนะที่เห็นมันสวยมากเลยนะคะท่านผู้ชม ปะรัวลิ้นรัวไปหน่อย <laughs> ต่อมาก็จะเป็นเหรียญเนาะดิฉันให้ดูอย่างเนี้ยเหรียญเนาะเป็นเหรียญที่ระลึก สับสนเนาะต่อมาก็จะเป็น ฟูโกนะคะ เนี่ยก็จะเป็นหินนะคะหิน สวยงามนะคะท่านผู้ชมมันก็จะมี สียุบยับยุบยับอย่างนี้นะคะไม่รู้ว่ามันเรียกอะไรตัวนี้ ต่อมาก็จะเป็น หินแกะนะคะดิฉันซื้อมา2ปอนด์นะคะอันที่ดิฉันบอกราคาก็แสดงว่าเป็นอันที่ดิฉันซื้อมานะคะท่านผู้ชมถ้าไม่ได้บอกราคาก็แสดงว่าสามีซื้อแล้วก็ไม่ได้ถามด้วยนะคะเพราะว่า ต่างคนก็ต่างยุ่งนะคะอันนี้เป็นนาฬิกา คาซิโอนะคะท่านผู้ชม คาซิโออันนี้ดิฉันซื้อมาในราคา 8 ปอนด์นะคะ 8 ปอนด์ก็คูณเอานะคะ 44 หรือ 43 ต่อปอนด์นะคะท่านผู้ชม ต่อมาก็จะเป็นน้ำหอมนะคะ อันนี้เป็น Elizabeth Arden นะคะท่านผู้ชมก็ 1 ปอนด์นะคะ อันนี้ 1 ปอนด์ก็ 40 บาทนะคะท่านผู้ชม44 43 บาทประมาณนี้เนาะ ส่วนอันนี้เป็นยี่ห้ออันนี้นะคะที่ฉันไม่รู้จักนะคะ Made in USA หรือประมาณนี้เนาะ ก็ 2 ปอนด์ค่ะท่านผู้ชม 2 ปอนด์ อันนี้ก็ Elizabeth Arden เหมือนกันนะคะ แต่ไม่เต็มขวดนะคะ เพราะมันเป็นของมือสองเนาะ อันนี้ก็ 2 ปอนด์ค่ะท่านผู้ชม 2 ปอนด์ ส่วนอันนี้ก็เป็นน้ำหอม ยี่ห้ออะไรไม่รู้นะคะท่านผู้ชม นี่นะคะท่านผู้ชม Made in France นะคะ ซื้อมา 1 ปอนด์ ต่อมาก็เป็น pewter นะคะ pewter ก็หนักนะคะ เป็น pewter ถ้าบ้านเราเขาเรียกดีบุกนะคะ เป็นดีบุก คนก็จะนิยมเก็บซื้อสะสมประมาณนี้เนาะ หรือว่าจะขายเป็นชั่งกิโลก็แล้วแต่นะ มันจะมีแก้วที่เขาดื่มนะคะ ที่เขาดื่มพวกเบียร์พวกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นแก้วดีบุกแบบนี้ก็มีขายนะคะ มีขายแต่ดิฉันไม่ได้ซื้อนะคะ เพราะว่าบางทีมันแพงเนาะ บางทีถ้าซื้อมา 50p ดิฉันจะซื้อนะคะท่านผู้ชม เพราะว่าถ้ามาขายเป็นกิโลเขาขายกิโลละ 5 ปอนด์นะคะท่านผู้ชม ถ้าเอามาชั่งกิโลขายเนี่ยโลละ 5 ปอนด์เนาะ แต่ถ้าเป็นอย่างนี้มันก็จะได้ราคานะคะ เพราะว่ามันเป็นเขาทำเป็นรูปเป็นร่างมาแล้วนะ อันนี้ซื้อมาอันละ 2 ปอนด์นะคะดีบุก ต่อมาก็จะเป็นเข็มกลัดนะคะท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นเข็มกลัดมันไม่ชัด อันละ 50p ค่ะท่านผู้ชม 50p นี่นะคะ เป็นเข็มกลัดอันละ 50p ก็ขายเข็มกลัดด้วยนะคะที่ร้าน ต่อมาก็จะเป็นเข็มกลัดเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็ใหญ่เหมือนกันเนาะ อันนี้ก็ 50p เหมือนกันนะคะ ต่อมาก็จะเป็นอันนี้จะเป็นเข็มกลัดออกจาก antique นิดนึงนะคะ เป็นเก่าๆโบราณหน่อยนิดนึงนะคะ อันนี้น่าจะเป็น handmade นะคะ ที่เขาร้อยนะคะร้อยใช้ร้อยเอานะคะ เป็นทองหรือเปล่า <coughs> ต่อมาก็จะเป็นนาฬิกา นาฬิกาห้างนะคะ ต่อมาก็จะเป็นสร้อยนะคะสร้อยหินค่ะท่านผู้ชม อันนี้เป็นสร้อยหินเนาะ 50p อันนี้ 50p ก็ 20 บาทนะคะท่านผู้ชม P ต่อมาก็จะเป็นกล่องนะคะอันนี้ก็เป็นกล่องดีบุกเหมือนกันนะท่านผู้ชม เป็นกล่องดีบุกเหมือนกันเนาะต่อมาก็เป็นจี้ อันนี้จี้นะคะ เป็นจี้หินเนาะ 50p ต่อมาก็เป็นเข็มกลัด 50p อันนี้เป็นที่เกี่ยวนะคะ 50p นี่1ปอนด์นะคะท่านผู้ชม ปอนด์ ต่อมาก็เป็นเข็มกลัด 50p แล้วก็จะเป็นกำไลข้อมือนะคะ เป็นรูปดาวทำด้วยเงินนะคะ1ปอนด์50แล้วก็เป็นหิน1ปอนด์นะคะท่านผู้ชมหินเป็นหินพวก amethyst white quartz แล้วก็พวก pearl นะคะ แล้วก็ jade นะคะ หลายอย่างในนี้นะคะท่านผู้ชม1ปอนด์นะคะ แล้วก็เป็นพวกเหรียญต่างๆนะคะ เป็นเหรียญเก่านะเป็นพวกเหรียญเก่าเหรียญที่เขาเก็บสะสมนะคะท่านผู้ชม ต่อมาก็จะเป็นกำไลแขน อันนี้ก็ซื้อมา 50p นะคะ ทั้งหมดเนี่ยเป็นโชคดีนะคะ ปกติแล้วเขาจะขายอันละ 50p นะคะท่านผู้ชม ถ้าขายอยู่ car boot sale นี้ถือว่าถูกแล้วนะคะ 50p แต่ว่าดิฉันได้มาทั้งอันเลย 50p นะคะ ดีใจมากเลย <laughs> ต่อมาก็จะเป็นกำไลแขนนะคะ อันนี้ก็2ปอนด์นะคะ อันนี้2ปอนด์ ต่อมาก็จะเป็นกำไลแขนนะคะ อันนี้เป็น Mother of Pearl นะคะท่านผู้ชม เป็นงูเนาะ เป็นงู เป็นกำไลแขนงูเนาะ มันจะมาเป็นเซตนะคะ มีกำไลแขนแล้วก็มีสร้อยนะคะ5ปอนด์สวยมากเลยนะท่านผู้ชม เนี่ยมันเป็นสร้อยงูเนาะ เป็น5ปอนด์ เป็นมาตรงนี้เป็น Mother of Pearl นะคะ Mother of Pearl แล้วก็นาฬิกาพก นาฬิกาพก ต่อมาก็จะเป็นกระเป๋าแรลลี่นะคะท่านผู้ชม กระเป๋าแรลลี่นะคะ ก็จะมีป้ายแรลลี่อยู่ข้างหลังด้วยนะ ดิฉันซื้อมา2ปอนด์นะคะ อันนี้ ถามว่ามันมีเยอะไหมนะคะ มันมีเยอะไหมที่ดิฉันซื้อมานะคะ มันไม่มีเยอะนะคะท่านผู้ชม มันจะมีนานๆทีให้เราได้ซื้อเนาะ ให้เราได้ ถ้าเราเจอ ถ้าเราไปก่อนเขานะคะท่านผู้ชม บางทีมันก็จะมีคนที่หาเหมือนเราด้วยนะคะท่านผู้ชม ก็ต้องแย่งกันเนาะ แย่งกันเลยนะท่านผู้ชม โอ้ลืมช่องภาษาอีสานลืมให้ดูอันนี้ อันนี้เป็นอะไรนะอัมพันนะคะท่านผู้ชม amber นะคะ amber อันนี้ที่มันหายากก็คืออันนี้นะคะท่านผู้ชม อันนี้มันคือ amber เป็นยางไม้นะคะท่านผู้ชม ยางไม้ที่ มันเกิดมันหยดลงมาแล้วมันมาโดนกับรังผึ้งนะคะตัวนี้ รังผึ้งแล้วมันกลายเป็นยางไม้ที่มีรังผึ้งนะคะท่านผู้ชม เป็นยางไม้ที่มันมี รังผึ้งอยู่ในนี้นะคะมันก็เป็นของหายากนิดนึงเนาะ ยิ่งเป็น amber ที่มันมีพวกแมลงติดอยู่ด้วยนะคะท่านผู้ชมยิ่งจะหายากนะคะเป็นของที่หายากนะคะแล้วก็เวลาเราไปขายเราก็จะได้ราคาดีด้วยนะคะอันนี้เนาะเดี๋ยวจะถ่าย รูปแป๊บหนึ่งค่ะท่านผู้ชม เนาะเป็นของที่หายากเนาะไอ สีเหลืองแบบนี้นะคะท่านผู้ชมที่มันมี เขาเรียกว่าที่มันมีผึ้งไอน้ำผึ้งนะที่มันมี ผึ้งนะคะอันนี้ก็คือกำไลแขนนะคะไม่รู้ซื้อราคามาเท่าไหร่อันนี้ ต่อมาก็เป็นที่หนีบกระดาษที่หนีบแบงค์ที่หนีบอะไรสักอย่างหนึ่งนะท่านผู้ชม เป็นที่หนีบเนาะอันนี้ <coughs> ต่อมาก็จะเป็น อันนี้เป็น cufflink นะคะท่านผู้ชม cufflink เนาะหรือว่าเป็นกระดุมแขนเสื้อเชิ้ต ต่อมาก็จะเป็น เข็มกลัด อันละ 50p นะคะเข็มกลัดเรา 50p ก็20 บาทนะคะท่านผู้ชม22 บาทอันนี้ วง สองอันนี้ 50p นะคะท่านผู้ชมเป็นแหวนข้อจูม อันนี้ก็จะเป็นพวกของเล็กๆเล็กๆนะคะ ก็จะเป็นอันนี้ก็เป็นโอปอนะคะท่านผู้ชมอันนี้เป็นโอปอนะคะ อันนี้ซื้อมา1 ปอนด์เนาะเป็นเข็มกลัดเงินโอปอนะท่านผู้ชม ต่อมาก็จะเป็นเข็มกลัดเหมือนกันนะคะอันนี้เป็นทองชุบนะคะเป็นทองชุบ ต่อมาก็เป็นโอ้ยลืมรีวิวสร้อยเส้นนี้ด้วยนะคะเมื่อกี้ช่องภาษาอีสาน อันนี้เป็นสร้อยเงินนะคะท่านผู้ชม มันสวยมาก เนี่ย มันเป็นมักกะซีดนะคะ มักกะซีดเนาะตัวนี้มันสวยมากเลยนะท่านผู้ชม ต่อมาก็จะเป็นแหวน แพนดอร่านะคะ1 ปอนด์ <coughs> ต่อมาก็จะเป็นแหวนอเมทิสนะคะ ดิฉันซื้อมารวมๆกันก็ตีไป 50p แล้วกันเนาะ อันนี้ก็เป็นเข็มกลัด ตัวนี้ก็จะเป็น กำไลแขน2 ปอนด์นะคะตัวนี้เป็นเงินเนาะ ต่อมาก็เป็น cufflink นะคะท่านผู้ชม cufflink ก็1 ปอนด์ อันนี้ก็ทำไมเอามาขายแล้วเนี่ย อันนี้ก็ เข็มกลัดนะคะท่านผู้ชม อันนี้ก็เป็น เข็มกลัดนะคะ amber นะคะ amber หรือว่าอัมพันนะคะ ต่อมาก็จะเป็นตุ้มหู ตุ้มหูเงินนะคะท่านผู้ชม เป็น moonstone นะคะ moonstone นี่ก็เป็นแร่ที่ค่อนข้างจะหายากอยู่นะคะท่านผู้ชม moonstone ดู ส่วนมากไม่ค่อยเห็นก้อนใหญ่ๆนะคะท่านผู้ชมหมายถึงว่าถ้าเห็นก็จะเป็นเห็นตามจี้ตามอะไรเนี้ยเห็นบ่อยอยู่ แต่ว่าถ้าเป็น ก้อนใหญ่ๆอ่ะ moonstone ไม่ค่อยมีนะคะเขาไม่ค่อยเอามาทำเนาะ หมายถึงว่าก้อนใหญ่ๆแบบนี้นะคะท่านผู้ชมก้อนใหญ่ๆแบบเนี้ย ดิฉันเคยได้มาอยู่ครั้งหนึ่งนะแต่นานมาแล้ว แต่ไม่ค่อยมีบ่อยนะคะอันนี้ก็เป็นนกหวีด นี่ดิฉันจะมีอันนี้มาให้ดูค่ะท่านผู้ชม อันนี้มันคือ โอปอนะคะโอปอเม็ดใหญ่มากนะคะท่านผู้ชม ดิฉันซื้อมา 50p นะคะ ดูความใหญ่ของเม็ดโอปอนะคะ เนี่ยโอปอทั้งก้อนเลยนะคะท่านผู้ชมก้อนใหญ่มากนะคะ เนี่ย มันก้อนใหญ่จริงๆ ก้อนใหญ่ไม่รู้มันกี่กะรัตเนาะอันนี้เนาะ เนี่ยโอปอนะคะท่านผู้ชม ไม่รู้ว่าเขาขายราคากันเท่าไหร่เนาะโอปอเนี่ยเพราะว่ามันก้อนใหญ่มากอย่างที่ดิฉันเอามาโชว์เมื่อกี้เนาะ มันอยู่ในส่วนมากมันจะ ก้อนเล็กๆนะคะท่านผู้ชมมันจะก้อนเล็กๆเห็นอยู่ตามจี้ตามอะไรอย่างนี้นะคะตามสร้อยนะคะตามสร้อยตามจี้อะไรเงี้ยมัน ไม่ค่อยมี เม็ดใหญ่ๆขนาดนี้เนาะเม็ดดิบอันนี้เขาเรียกว่าเม็ดดิบนะคะไม่ได้เจียระไน ท่านผู้ชมมันยังไม่ได้เจียระไนนะคะมันยังเป็นเม็ดดิบอยู่ มันยังเป็นเม็ดดิบๆของโอปออยู่เนาะอันนี้ก็ถือว่าโชคดีเนาะอาจจะขายได้หลายบาทอยู่นะคะตัวนี้ ต่อมาก็เป็นกระเป๋าแรดลี่ค่ะท่านผู้ชม อ๋อแล้วก็ตัวนี้ก่อน อันนี้เป็นสร้อยนะคะเป็นสร้อยเงินเนาะ อันนี้เป็นสร้อยเงินที่ เดี๋ยวนะมันพันกัน เดี๋ยวนะท่านผู้ชม อันนี้เป็นสร้อย เงินนะคะ มันเป็น antique นะคะท่านผู้ชม มันเป็น คริสตัลนะคะเป็นหินคริสตัล แล้วมันเป็นของโบราณนะคะอันนี้ การรู้ได้ไงว่าเป็นของโบราณส่วนมากก็จะทำเป็นแบบนี้นะคะ ทำเป็นเหลี่ยมๆแบบนี้นะคะขอบๆมันจะเล็กๆนะคะ ก็50p มั้งตัวนี้ที่ฉันซื้อมา 50p หรือ1ปอนด์เนี่ยไม่แน่ใจนะคะท่านผู้ชม ต่อมาก็เป็นกระเป๋าแรดลี่อีกแล้วนะอันนี้1ปอนด์เนาะอันนี้ก็40 บาทเนาะท่านผู้ชมดู เนี่ยหนังแท้ๆเลยนะ แรดลี่นี่มันจะเป็นหนังนิ่มนะคะท่านผู้ชมมันจะเป็นหนังนิ่มแล้วก็แบบก็มีหลายแบบเนาะทั้งแบบผ้าแบบหนังแบบอะไรเงี้ยเนาะอันนี้ก็เป็นแรดลี่เหมือนกันเนาะแต่อันนี้จะซื้อมาแพงหน่อยเนาะท่านผู้ชม อันนี้ซื้อมา8ปอนด์เนี่ยถือว่าแพงแล้วนะคะสำหรับดิฉันเนาะถ้าเขาขายอยู่ที่ร้านก็ประมาณ100 กว่านะคะ80แล้วแต่แบบเนาะ ถ้าแบบ ใหญ่หน่อยนึงก็อาจจะเป็น180แล้วแต่นะคะท่านผู้ชมก็หลายพันนะคะเป็นบ้านเราเนาะ แต่ดิฉันซื้อมา8ปอนด์นี่ดิฉันก็ว่ามันแพงแล้ว ดิฉันซื้อมาใช้เองนะตัวนี้มันรู้สึกว่ามันใหม่แล้วก็มันเป็น crossbody นะคะส่วนมากดิฉันจะชอบ สะพาย crossbody นะคะไม่ว่าจะเป็น แบบไหนก็ตามเนาะ แต่ตอนนี้ดิฉัน เอาสะพายตอนนี้ก็เป็นคลิปลิงนะเพราะว่ามันเบาดีเนาะใส่ของเวลาเราใส่ของใส่อะไรเนี่ยมันไม่หนักนะคะท่านผู้ชมเอาละค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะคะเจอกันคลิปหน้ามีอะไรดีๆสวยๆงามๆเดี๋ยวดิฉันจะมาเล่าให้ฟังนะคะสวัสดีค่ะ